ได้2 วันปะทะเลยครั้งแรกในชีวิตในการปะทะนี่นะครั้งแรกเนี่ยโอ้ยางตายออกอ่ะโอ้ปลด safe ปืนเนี่ยเป็นรุ่นพี่ตบหัวมึงยิงเนี่ยตบหัวผมถึงปลด safe ปืนเป็นมันตะลึงเลยนะเราลาดตระเวนไปมันดักซุ่มมาหางขบวนอ่ะ โอ้โห เจ็บเลยละยิงปั๊บปั๊บปั๊บมันกด auto แล้วมันหนีเลยนะพวกเราก็ ประจำที่ปีกซ้ายปีกขวาก็สาดเลยนะ M72 RPG เพือกอาการนี่ปะทะทั้งสองฝั่งเลยทั้งสองกองร้อยปีกซ้ายปีกขวายิงคนละแม็กสองแม็กละปะทะกัน ประมาณ2 ทุ่ม 3 ทุ่มมันรถยีมซีมารับโอ้โหไปอำเภอบันนังสตาวันนั้น <laughs> ไปอำเภอบันนังสตาเหยียกเขาภูโดเหยียกเขาน้ำค้างเหยียกเขาสันคลาคีรีมันมีโจรจีนคอมมิวนิสต์มาลายากรม10กรม8กรม12พอเข้าไปเสร็จปั๊บโอ้ยไม่ได้ฟังเสียงแล้วเห็นฐานเลยอะไรเห็นบังเกอร์ฐานมันเลยอะไรพอเข้าไปถึงประมาณ100 กว่าเมตรRPG M79 ปืนกงจานสาดเข้าไปเลยยิงมาเห็นคนเจ็บรอบสองเนี่ยผมปฏิญาณไว้เลย ผมจะฆ่า ตั้งแต่วันนั้นมาเนี่ยผมไม่เคยเอาไว้นะ ผมในมือฆ่าเลยผมพูดตรงๆเลยนะ
วันนี้พบกับเพชฌฆาตแห่งค่ายปักธงชัย อดีตอาสาสมัครทหารพราน วิรัช เกิดเชื้อ
ผมอสทพวิรัช เกิดเชื้อสังกัดกองร้อยทหารพรานจู่โจมที่911ชค53ค่ายปักธงชัยครับ
ครับอยากทราบว่าทำไมถึงได้ก้าวเข้าสู่ชีวิตของความเป็นทหารพรานค่ายปักธงชัยครับ
เริ่มแรกมีเพื่อนรุ่นพี่เรียนหนังสือด้วยกัน 3-4 คน เห็นแกแต่งชุดพรางนะแกลงมาจากเขาค้อกันตอนนั้นยังเป็นชุดพรางอยู่
ครับช่วงนั้นปีอะไรครับ
ปี24ครับ แกชวนผม 2-3 ครั้งผมก็เลยมากับแกแหละมาชุดพลเรือนแกก็แต่งเครื่องแบบมาเข้าค่าย
ตอนนั้นอายุเท่าไหร่ครับ
20ครับ20แล้วก็เข้าไปอยู่กันในกองร้อยในค่ายปักนั่นแหละเพราะว่ากองร้อยรับเอง ฝึก15 วันฝึกแต่บุคคลมือเปล่ายันยุทธวิธีทำการรบ16ยุทธวิธีผอค แล้วก็อีกสักเดือนหนึ่งแล้วก็ขึ้นเลยครับขึ้นทำงานเลย ที่จังหวัดเชียงรายบ้านหินแตก
เป็นยังไงบ้างครับการปฏิบัติงานครั้งแรกในชีวิต
ครั้งแรกตื่นเต้นครับแต่ภูมิประเทศมีเป็นเขาเป็นดอยครับบ้านหินแตกนี่กวาดล้างกองกำลังติดอาวุธของคุณสา ขึ้นไปนี่เป็นหมู่บ้านโดนกันชิปยิงแล้วก็โดน โอวีเทนยิงทิ้งระเบิดเนี่ยส่วนหนึ่งก็ เข้าไปสนับสนุนตชด.แล้วก็มีชค514ค่ายประตูผาแล้วก็ ของผมนี่ก็เดินด้านหลังดอยหัวแม่คำครั้งหนึ่งก็ไปทางฮออีกส่วนหนึ่งก็เดินเข้าพื้นที่ไปแถวบ้านเล่าเลี้ยวบ้านซัมบะโตบ้านมงเก้าหลังบ้านโป่งไห่ กวาดล้างอย่างเดียวครับก็มีปะทะกันอยู่ช่วงหนึ่งก็เอ็น พวก514แล้วก็10947เนี่ยปะทะกันแต่พวกผมสกัดกั้นชายแดนลอดตามสันเขาเขตชายแดนพม่าเลยเข้าตีโรงงานมันหน่อยนึงเป็นโรงงานย่อยมันอยู่กันประมาณ10 กว่าคนมันหนีก่อนแล้วมันก็ทิ้งพวกยุทธภัณฑ์ไอ้พวกน้ำยาอีเตอร์พวกทำยาเสพติดพวกเฮโรอีนแค่นั้นแหละแล้วก็ทำลายเผาทิ้งไอ้ส่วนที่กองร้อยอื่นเขาก็ปะทะก็มีครับไปกินน้ำล้างศพผมไม่รู้ว่ามันเป็นศพลอยอยู่นั่นนะ บ้านเราเลี้ยว ศพประมาณ 4-5 ศพ โอ้อืดเลย <laughs> กินน้ำล้างศพกันนะ ครั้งแรกในชีวิตผมไม่รู้มันเหม็นอะไรขึ้นไปดูโอ้ยหนอนกำลังเจาะเลย หนอนเป็นคนหรอกบ้านเราเลี้ยวเนี่ยนะ ประทับใจกินน้ำล้างศพกันทั้งกองร้อย
อยู่ที่บ้านหินแตกนานไหมครับ
ประมาณเดือนหนึ่งครับรู้สึกว่าครั้งแรกที่เป็นทหารเนี่ยมันเหนื่อยอย่างนี้เนี่ยภูมิใจขึ้นเขาลงห้วยเนี่ยลักษณะภูมิประเทศเนี่ยครั้งหนึ่งในชีวิตของลูกผู้ชายเลย การดำรงชีพการกินอยู่นี่เห็นความสามัคคีในกองร้อยเนี่ยการเป็นผู้นำของคนเนี่ยมันประทับใจสังเกตดูเจ้าหน้าที่โคงตั้งแต่ผู้บังคับกองร้อยยันถึงเจ้าหน้าที่สื่อสารยุทธการรองผบ.ร้อย
ตอนนั้นผู้บังคับกองร้อยคือใครครับผม
จ่าสิบเอกธวัชชัยคมรุ่งเรืองครับท่านเป็นหน่วยรบพิเศษนะถือว่าสุดยอดเลยท่านมาจากค่าย ธนรัตน์ปานบุรีตอนนี้ยศของท่านก็ได้พันเอกแล้วครับพันเอกวิเศษถือว่าสุดยอดผบ.ร้อยถ้ามาจากรบพิเศษนี่สุดยอดเลยนะครับ มาลาบปืนสุดยอดแต่อย่าเอาพลขับมา <laughs> โอ้ยไม่ในเรื่อง ทำอะไรก็ไม่เป็นถ้าจะให้ดีรบพิเศษกับทหารม้าทหารปืนใหญ่ เวลาเราปะทะแล้วเราขอพวกผู้พิกัดเนี่ยเป็นพตนได้ขอปืนใหญ่สนับสนุนได้เนี่ยที่ผมประทับใจนะที่ผมเคยเจอมาเนี่ยออกอย่างนี้เสร็จปั๊บแล้วก็มาพักได้ประมาณเดือนหนึ่งแล้วก็ลงใต้ต่อค่ายปักธงชัยนี่ไม่เคยว่างยุทธการครับปีหนึ่ง2-3 ที่ปีหนึ่งออก3 ครั้งครั้งละ4 เดือน5 เดือนครั้งละ3 เดือนแล้วแต่ภารกิจ
เป็นไงครับยุทธการที่ใต้ใช่ใต้ร่มเย็นไหมครับ
ครับใต้ลมเย็น15ครับโอ้โหนั่งรถแล้ว2 วัน 2 คืนออกจากค่ายปักในประมาณ4 โมงเช้าไปถึงนู่นก็ประมาณนครศรีธรรมราชค่ายวัชิราวุธนี่ก็ประมาณข้ามคืนออกจากค่ายปักนะถึงค่ายวัชิราวุธนี่ประมาณ6 ทุ่มแล้วก็พักผ่อนนอนอยู่คืน2 คืนเนี่ยแหละเสร็จปั๊บตอนนั้นถ้าผมจำไม่ผิดนะแต่ก่อนท่านเป็นพันเอกนะพันเอกกิติรัตนฉายามาให้โอวาทเสร็จปั๊บ 2-3 โมงเช้ากินข้าวเสร็จก็รถเคลื่อนย้ายไปจังหวัดสุราษฎร์เข้าไปอยู่สุราษฎร์อยู่คืน2 คืนครับแล้วก็ประมาณ3 ทุ่มนี่แหละรถยีมซีมารับเขาบอกว่าจะเข้าไปทางอำเภอละแมจังหวัดชุมพรจาก2 ทุ่มไปถึงพื้นที่เนี่ยรถเข้าไปในป่ายางเลยแล้วก็เข้าไปประมาณ4 ทุ่มเสร็จปั๊บก็เดินเลยลงจากยีมซีได้ก็เดิน 4 ทุ่มยันเกือบตี 2กว่าเข้าไปในเขตงานเขาเรียกว่าค่ายทับสมิงคาตอนนั้นมี200กองร้อย960แล้วก็กองร้อย 961เป็นกองร้อยบัดดี้ตั้งแต่4 ทุ่มมาเดินถึงประมาณเกือบตี 2แล้วก็นอนยาวเลยเวลากลางคืนถือดำใช้หมวกปีกเนาะมันมีแต่ท้อนแสงนี่แหละออกเขียวเขียวเดินกันเป็นซ้ายเลย ตี 2เสร็จปั๊บก็บอกว่าพักประจำชั่วโมงโอ้ล้มตัวใครตัวในใครตัวนอนเลยแหละ ยางตายออกเลยแหละประเภทเดินโอ้ยเครื่องหลังก็หนักอาวุธก็หนักนี่แหละครั้งที่2ในชีวิตเนี่ยตื่นนอนประมาณตี 5ยุทธการนี่ทุกพื้นที่นะเขาจะจัดคนนำทางเป็นผู้ร่วมพัฒนาชาติไทย2คน เพราะว่าเขาอยู่ในพื้นที่ที่เขาเคยทำงานอยู่นี่เขาพาเดินเข้าตีเลยเข้าไปเลย 3-4 วันเดินวนไปวนมาอยู่นั่นแหละลักษณะภูมิประเทศเป็นป่าดงดิบเลยนะอำเภอละแมที่เขตงานพอคอยู่ค่ายทัพสมิงกา เดินกันไป 3-4 วันนี่เสร็จปั๊บแล้วก็ไม่ได้เจออะไรหรอกมีมวลชนของผอคเนี่ยเขาทำไร่กาแฟมันมีบ้านอยู่ 4-5 หลังเป็นไม้ขัดแตะรั้วที่เขาทำประมาณ3 เมตรอ่ะมันเป็นป่าดงดิบมันมีเสือด้วยเข้าวันที่3นี่เดินเข้าไปได้ยินเสียงการฝึกใช้อาวุธกันยิงประมาณ 3-4 นัดนี่แหละก็เลยจัดชุดเข้าไปดู2ชุดโอ้โห กองเอเล่เลย 4-5 คนมีทั้งผู้หญิง 3 คนและผู้ชาย2คนผู้หญิงนี่จับได้พร้อมปืนบลยบ88ก็จรวดไม่กล้าชื่อสหายลุงจับตัวไว้คุมขังเอาไว้ให้นั่งเอาเชือกมัดไว้เสร็จปั๊บก็กินข้าวกันติดต่อทางบก.ได้ว่าจับผู้ก่อการร้ายได้จับเป็นได้แล้วก็ได้อาวุธด้วยปืนด้วยจรวดเลยทั้งหน่วยเหนือเขาก็จะส่งฮอมารับประมาณ4 โมงเช้ากินข้าวเสร็จปั๊บทำสนามฮอมันจะเป็นบ้านจรยุทธ์อยู่ประมาณ2หลังและอีก4หลังเนี่ยตั้งหากเป็นชาวบ้านมวลชนไงทำสนามฮอเสร็จก็เอาผู้หญิงขึ้นไป3คนผู้ชายปล่อยไม่รู้ว่าผู้บังคับกองร้อยเขาปล่อยทำไมผมก็ไม่รู้แหละแล้วทีนี้ฮอขึ้นเสร็จปั๊บกินข้าวเสร็จปั๊บเอาพกคกลับขึ้นฮอแล้วก็เดินต่อประมาณใน2 วันปะทะเลยผมก็สงสัยอยู่ที่ผู้บังคับกองร้อยเขาปล่อยไปอันนี้ใส่ชุดเขียวนี่2คนผู้ชายเนี่ยนั่นแหละผมว่า2คนนี่แหละที่เราปล่อยไปซุ่มยิงปะทะกันเลยนะ M72 RPG เพือกอาการนี่ปะทะทั้งสองฝั่งเลยทั้งสองกองร้อยปีกซ้ายปีกขวายิงคนละแม็ก2แม็กละปะทะกันโอ้โหยางตายออกเลยแหละผม ปะทะครั้งแรกในชีวิตเลยล่ะนี่ใต้นี่โอ้โหหมดไป2แม็กผมตื่นเต้นยางตายออกเหงื่อออกเลยล่ะยิ่งเห็นคนเจ็บด้วยทีนี้เคลียร์พื้นที่เสร็จปั๊บยิ่งเห็นคนเจ็บด้วยนี่โอ้โห ขวัญกำลังใจใจเสียนะคนไม่เคยเจอครั้งแรกในชีวิตเห็นคนตายคนเจ็บนี่ โอ้ไม่รู้จะทำยังไงทำอะไรก็ไม่ถูกอะครั้งแรกในชีวิตเลย ลองผู้บังคับกองร้อยเจ็บ เข้าท้องทะลุตุงด้านหลังนี่แหละแล้วก็เจ็บอีกประมาณ3คน ตาย1เจ็บ3มีรุ่นพี่ใช้ M79 เนี่ย หัวบี้เลย หัวบี้เลย2หัวเนี่ยถ้าไม่ติด M79 เรียบร้อยคนหนึ่งก็โดนขาเจ็บ3ตาย1วันนั้นนะแล้วทีนี้ติดต่อทาง PRC เนาะใช้เสาไม่ถึงต้องขึ้นเสาจังเกิลผมเนี่ยเป็นคนขึ้นไปติดต่อได้ทางระยะทางจากจุดปะทะกับฐานบกใหญ่สมัยนั้นพันโทสาธรสุวรรณศรีเป็นผู้บังคับหน่วยชก.พานภัยยศสุดท้ายท่านกับพลเอกตอนพลโทก็ดำรงยศเป็นผบ.ศูนย์สงครามแล้วทีนี้เสร็จปั๊บฮอกันชิปมา2ลำมารับคนเจ็บนะ โอ้โหยิงเลยทีนี้กันชิป2ตัวยิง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 เสร็จยิงประมาณ10กว่านาทีแหละ โอ้ผมสัญญาไว้เลยแหละเห็นผู้บังคับกองร้อยตายเห็น รุ่นพี่เจ็บเนี่ย ผมสัญญาไว้กับตัวเองเลยผมจะเอาคืนให้ได้นะ จากนั้นมานะ นี่แหละ ครั้งแรกในชีวิตในการปะทะนี่แหละครั้งแรกเนี่ยโอ้ยางตายออกอะ โอ้ปลด safe ปืนเนี่ยเป็นรุ่นพี่ตบหัวมึงยิงเนี่ยตบหัวผมถึงปลด safe ปืนเป็น มันตะลึงเลยนะ เราลาดตระเวนไป มันดักซุ่มมาหางขบวนอ่ะ โอ้โห เจ็บเลยละยิงปั๊บปั๊บปั๊บมันกด auto แล้วมันหนีเลยนะพวกเราก็ ประจำที่ปีกซ้ายปีกขวาก็สาดเลยนะโอ้โหเอาคนเจ็บมาเคลียร์เลือดไม่ออกไงกระสุนฝังในเอามีดโกนยินเหล็กนี่ผ่าเปิดบาดแผลเลยนะแล้วก็เอาไอ้หลอดน้ำนมเราเนี่ยนะยัดเข้าไปก็ดูด ยัดเข้าไปก็ดูดออกดูดออกไม่เคยรังเกียจผู้บังคับบัญชาเนี่ยคนที่เสียชีวิตนี่คือสิบเอกสุภาพขวัญเรือนเป็นคนจังหวัดเพชรบุรีเมียแกท้อง
แกเป็นรองผู้บังคับกองร้อยใช่ไหม
ครับ เมียแกท้องใน7-8 เดือนมีแม่อยู่คนเดียวตอนนั้นแม่แกก็70-80แล้วแหละก็เลยเสียไปก็เอาขึ้นฮอเสร็จปั๊บก่อนฮอก็มายิงก็10 กว่านาทีฮอ2ลำกันชิปโอ้โหทั้งจรวดทั้งปืนกลอากาศไอ้6ลำกล้องอ่ะยิงโพดโพดโพดเลยโอ้โหสุดยอดผมเกิดมาผมก็เพิ่งเคยเห็นนี่แหละแล้วทีนี้เคลียร์เอาคนเจ็บเสร็จเดินเข้าไปอีกประมาณสัก400 เมตรนี่แหละไปเจอกระท่อมอยู่ 3-4 หลังปิดล้อมเลยแล้วก็ไปเจอผู้หญิงผู้ชายจะเป็นแนวร่วมพวกนี้แหละเข้ามาทำไร่กาแฟไงบุกป่าถางดงอ่ะทำเป็นพื้นที่ปลูกไร่กาแฟถางเป็น 30-40 ไร่แหละไอ้พวกนี้แหละสายส่งเสบียงมวลชนของเขาเรารู้อีก2 วันก็เดินไปเดินไปวนมานั่นแหละทีนี้เขาบอกให้เข้าไปตีค่ายทัพสมิงคาจัดชุดเข้าไปก่อนไปเห็นมันโอ้เป็นโรงเรือนเลยนะเป็นกระท่อมเป็นโรงเรือนฐานใหญ่อยู่ก็เข้าไปส่องก็ไม่มีก็เลยจัดชุดเข้าไปข้างในกะว่าจะไปวางตัวไปโดนทุ่นระเบิดมันก่อนเจ็บอีก2โอ้โหเละเลยผมเพิ่งเคยจะแบกคนเจ็บแบกรุ่นพี่กองร้อย96เอียวแต่เป็นรุ่นพี่กองร้อยบัดดี้กันก็960แบกออกมาเดินได้สัก 30-40 เมตรก็แบกกันต่อแบกกันต่อเจ็บไม่ตายวันนั้นน่ะนะแล้วถ้าเราเปิดยุทธการใหญ่ๆนี่โรงพยาบาลพระมงกุฎนี่เขาจะมี รถผ่าตัดเคลื่อนที่ไงอยู่แถว ปัตตานีเนี่ยแหละมะค่ายอิงระยุทธหรืออะไรนี่แหละ
ค่ายอิงคยุทธใช่ไหมครับ
นี่แหละไปพักอยู่นั่นแหละเขาส่งเขามีคนตรงคนเจ็บผ่าตัดในนั้นแหละแล้วก็มาวกเข้ามาตีใหม่ค่ายทัพสมิงคานี่มันหนีก่อนเพราะว่าเราเจ็บเราก็จัดชุดออกไปแล้วเขาให้ร้อยอื่นเข้าไปตีต่ออยู่ที่นี่นี่ประมาณ 26-27 วันนะเดินเดินกวนป่าอยู่แถวนั้นแหละเจอทางไหนก็มีแต่ทำไร่ปลูกไร่กาแฟถากถางกันพวกนี้เราไปถามมันจะไม่พูดกับเราหรอกมันตัดเราเลื่อยเครื่องตัดเราก็ไม่ยุ่งกับเขารู้ว่าเป็นชาวบ้านก็เป็นแนวร่วมเรารู้อยู่ออกอย่างนี้เสร็จก็ถอนกำลังกลับมาเส้นเดิมนี่แหละมาอยู่อำเภอละแมฐานบกใหญ่ก็มาพักกันประมาณ 4-5 วันออกมาเสร็จปั๊บก็มีรถยีมซีมารับเขาบอกว่าเฮ้ย ไปพักผ่อนกันวะค่ายคอหงอำเภอหาดใหญ่ไปพักอยู่นั่นเกือบอาทิตย์มั้งเจ้านายเขาก็ปล่อยให้เที่ยวกันเลี้ยงเหล้าเลี้ยงเบียร์กัน พักผ่อนอ่ะ 4-5 วันเนี่ยพักผ่อนเต็มที่เลยใครจะไปซื้อจับจ่ายใช้ของก็แจกเงินกันไปซื้อของไปตลาดตันยงวะถ้าผมจำไม่ผิดไปมุ่งไปเที่ยวไปซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้ากัน ใครอยากกินเที่ยวก็ไปเขาปล่อย เขาก็จัดงานเลี้ยงโอ้ปลาพุงปลาเผาผมก็ไม่เคยกินปลาตัวใหญ่ๆสักทีเนาะรอดตายมาแล้วผูกเปนอนกันเป็นซ้ายอยู่หาดสมิลาอยู่ค่ายโคหงได้เกือบอาทิตย์นะทีถ้าอาทิตย์หนึ่งเสร็จปั๊บเห็นพวกผู้บังคับกองร้อยเนี่ยหรือว่า พวกหัวหน้าส่วนแยกต่างๆนะมีหมวดทหารพรานหญิง หมวดมอเตอร์ไซค์คอร์สน่ะศรีสาธรเขาก็อยู่นั่นเขาบอกว่ารวบรวมชี้แจงจากผบ.ร.เสร็จผบ.ร.มาชี้แจงกำลังพลก็บอกว่า คืนนี้เดี๋ยวรถมารับนะแบ่งอะไรวงอาหารนะเขาก็จัดแบ่งเขาซื้อสปมาก็แบ่งกันขึ้นประมาณ 2 ทุ่ม 3 ทุ่มมันรถยีมซีมารับโอ้โหไปอำเภอบานังสตาวันนั้น <laughs> ไปอำเภอบานังสตาเหยียกเขาภูโดเหยียกเขาน้ำค้างเหยียกเขาสันคลาคีรีอะไรบาลงบาลาอะไรเนี่ยขึ้นไปมันมีโจรจีนคอมมิวนิสต์มาลายากรม10กรม8กรม12ของผมนี่รู้สึกว่าจะเข้าตีกรม12เป็นฐาน โอ้ยมีแต่ขึ้นเขาตรงนี้นี่ขึ้นเขาป่าดงดิบเลยเหตุงานของโจรจีนคอมมิวนิสต์มาลายาจคมเนี่ยเข้าไปวันแรกนี่เขาจัดกำลังพลโจรจีนคอมมิวนิสต์มาลายามาให้2 คนคนหนึ่งเนี่ยพูดภาษายาวีไม่ได้เลย อีกคนหนึ่งเนี่ยพูดไทยได้ เป็นล่ามแปลนี่เพราะว่าไอ้นี่เคยเข้าไป โอ้โหผู้การเนี่ยเกิดมาผมก็ไม่เคยเห็นยักทีระเบิดพ่วง ทางขนาดนี้แหละไม่ถึงเมตรหรอกประมาณ แขนหนึ่งเนี่ยนี่ขนาดนี้ ข้างสองข้างทางนี่นะหลุมฝากตกลงไป 5-6 คนนี่ทะลุได้เลยกบได้เลยระเบิด แป๊บเนี่ยพวกปลากระป๋องเนี่ยโอ้กู้ได้ลูก กู้ดึงสายไฟขึ้นกู้มันใช้หมอนลมไงหมอนลมแล้วก็ถ่านไฟฉายแล้วก็ใช้ค่ายยางมาต่อยปิดกู้ได้10 กว่าลูก โอ้ถ้าวันนั้นเขาจะเข้าไปเลยโอ้ยก่อนหน้านี้เข้าไปก่อน เข้าไปขอนไม้เนี่ยนะมันดักไว้เส้นทางเล็กๆนะมันมีขอนไม้ขอนขั้นไว้เดินไปเลย กองร้อย960เป็นสเกลหน้าเข้าไปได้ 2-3 ชุด ผมก็เดินผ่านนะ ดวงคนดวงชีวิตของคนเนี่ยเหยียบกับระเบิดเฮ้ย ชื่อชัยพร กำลังจะแต่งงานด้วยขาขาดก็เลยแบกลงมาเขาจัดชุดไปห่างจากถนน แดงก็ไม่ไกลประมาณ2 โลเอาลงมาเสร็จแล้วฮอก็มารับเราเดินต่อมันรู้แล้วนะว่าเราจะเข้าพื้นที่แต่ทีนี้ว่าเหยียบกับระเบิดโอ้โห พอขึ้นเขาก็ลงทานน้ำนะห่างประมาณอีก10 เมตรเนี่ยสองข้างทางเราไม่เดินบกเราเดินลงน้ำไปยังไม่เหยียบฝากอีกฝากนี่มันลักษณะมันเหล็กก่อสร้างเราเนี่ยแหละตัดเป็นเส้นแล้วแหลมแป๊บแล้วก็ปูนซีเมนต์เสียบไว้ตามร่องน้ำเนี่ยโอ้โหโดนก็ไปคนหนึ่งโดนนิ้วก้อย เจ็บไปอีก พอดีไอ้คนนำทางมันก็เลยพาเข้าไป เดินออกจากไอ้จุดเหยียบปากไปประมาณ 7-8 โลนึงเข้าไปในพื้นที่มันเลยนี่ไปเกาะเขาจัดชุดอีกชุดก็ว่าฐานตรงนี้แหละเราก็เลยจัดชุดไปซุ่มอยู่ไปนอนเฝ้าเส้นทางไงข้างฐานมันพอเข้าไปเสร็จปั๊บโอ้ยไม่ได้ฟังเสียงแล้วเห็นฐานเลยอะไรเห็นบังเกอร์ฐานมันเลยอะไรไอ้ที่ว่าเราก่อนหน้านั้นเราเข้าไปเคลียร์นะกู้กับระเบิดได้ พอเข้าไปถึงประมาณ100 กว่าเมตรนะ RPG M79 ปืนยงจานสาดเข้าไปเลยเข้าไปเคลียร์เสร็จปั๊บ มีกระทะลูกใหญ่ๆสำหรับทำกับข้าวนะโอ้มาตรฐานฐานจุนจีนคอมมิวนิสต์มาลายาเนี่ยกันคลิปยิงลงมาเนี่ยโอ้ย สบายนั่งกินข้าวได้สบายเลยล่ะเป็นร่องเลียดแล้วก็ ประเภทเป็นอุโมงค์อ่ะเป็นอุโมงค์ทำบังเกอร์ปิดโอ้ฐานยิงเนี่ยโอ้ยมันเสร็จพอยึดฐานเสร็จได้ปั๊บ gunship มาเลย gunship มาสองลำมายิงเคลียร์เพราะว่าก่อนหน้านั้นเราจุด smoke ไงใช้ไม้เราจุดควันขึ้น gunship มายิง ยิงเสร็จมันก็เงียบไป ยึดฐานมาได้แล้วก็นอนอยู่คืนนึงยึดฐานได้ประมาณบ่าย 3 โมง 6 โมงกว่าๆ 6 โมงในนั้นมันมืดแล้วนะแสงแดดได้ส่องไม่ถึงนั่นมันมายิงมันมายิงมาแย่ฐานมันใช้ปืนคาบินเห็นตัวเลยชุดเขียวๆใช้ปืนคาบิน ผู้กองติ๋มเนี่ย ก็ที่แรกเขาจะยิงเขาก็เกรงเขาไม่เห็นชัดนะผู้กองติ๋มแกเห็นแกเอาปืนกลจานเนี่ยซัดเลยไปสายนึง M79 อีก 4-5 ลูกโอ้เงียบปิด เฮ้ยเงียบปิดเลยนอนกินข้าวเช้าเสร็จมันมีร่องน้ำเลยนะเลี้ยงไก่ด้วย สนามบอลลุงบอลเล่มีหมดอ่ะประเภทปืนกลเนี่ยไม่ได้กินมันหรอก ยิงเลาะฐานมันนั่นแหละ ตอนเช้ามากินข้าวเสร็จปั๊บเราเดินออกมาโอ้โห มันต้อนรับเพียบเลยเดินทางเก่า เหยียบเลยเหยียบ เจ็บสามวันนั้นน่ะเจ็บสามเหยียบแจกลูกเดียวเจ็บสามแล้วก็มาโดนซุ่มยิงอีกคนหนึ่ง นี่ โดนก็ยิงเนี่ยโดนไหลเนี่ยกระสุนฝังใน
เห ยียบแจกนี่ก็คือเหยียบคนเดียว
เหยียบคนเดียวแล้วก็แจกสะเก็ด <laughs> เหยียบแจก กินปลากระป๋องปุ้มปุ้ยเนี่ยมันเอาปลากระป๋องไงปลากระป๋องเราเนี่ย เอาเศษเหล็กตัดเป็นอะไรก็เสร็จปั๊บแล้วก็ปูนซีเมนต์ใส่แล้วก็ TNT ใส่ แล้วก็ ถ่านไฟฉายเนี่ยนะผมเป็นคนกู้กับมือเลยนะอันนี้ผมกู้มาแล้ว แล้วก็ทีนี้คาบินเจ็บอีกยิงหามกันออกมาเลยทีนี้โอ้ย บอกว่าเจ็บวันนั้นไอ้พวกนึงก็เจ็บทำสนามฮอเลยทีนี้ทำสนามฮอ ไอ้พวกนึงก็ทยอยออกมาคนมันเยอะ2 กองร้อยหนีตายไอ้กันชิปเนี่ยไม่ฟังเสียงหรอกมาก็บอกพี่กันนี่จุดสมองมันจะมารับคนเจ็บมันยิงเลยแหละ2 ลำโอ้ยยิงทั้งจรวดโอ้โหมันยิงประมาณ เกือบ20 นาที พอยิงเสร็จปั๊บเคลียร์พื้นที่เราก็ทำ แฮนซีวงกลมเนาะระวังป้องกันฮอบินปั๊บมันก็ไปเลย วันนั้นเจ็บ4 คนด้วนขาหนึ่ง
ตอนนั้นแสดงว่าเริ่มมีความคุ้นเคยกับการ
เริ่มแล้วครับเริ่มแล้ว
รบแล้ว นะเป็นไงบ้างครับความรู้สึกช่วงหลังๆแล้ว
โอ้โห มันแล้วก็ตื่นเต้น ยิงไปเห็นคนเจ็บรอบสองเนี่ยผมปฏิญาณไว้เลย ผมจะฆ่า ตั้งแต่วันนั้นมาเนี่ย ว้ย ผมไม่เคยเอาไว้นะผมในมือฆ่าเลยผมพูดตรงๆเลยนะผู้การ ผมเห็นทำกับคนไทยทำกับรุ่นพี่รุ่นน้องมันเจ็บมันแค้นนะมันฝังหุ่นไงมันสะสมมารุ่นพี่ก็พูดให้ฟังรุ่นน้องแล้วก็ฟังรุ่นเดียวกับกูมันก็เกิดความแค้นนะ ผมไม่สนแล้วตอนนั้นนะ ตั้งแต่นั้นมาแล้วผมก็เริ่มเลย หลังจากนั้นมาแล้วก็ขึ้นคอนบุรี ขึ้นคอนบุรีนี่ มันขึ้นมาตั้งแต่ปี25แล้วของผมเนี่ยขึ้นครั้งที่3ขึ้นครั้งที่3ในปี27